สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะคุณครูทิพย์ก็ใช้กล้องสมาร์ทโฟนในการถ่ายทำคลิปครั้งนี้นะคะ อุปกรณ์อันแรกค่ะ ตัวนี้เรามาดูกันนะคะว่า คุณครูทิพย์เนี่ยได้แนะนำเกี่ยวกับกล้องที่ใช้ในการถ่ายไลฟ์สดหรือว่า live stream หรือว่าต่อกับ OBS เนี่ยไปถึง 2 ตัวด้วยกันใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูตัวจิ๋วของครูทิพย์บ้างค่ะ ตัวจิ๋วที่ครูทิพย์พูดถึงก็คือเป็นกล้อง Gopro Hero 7 Black นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาก็น่าจะลงเยอะแล้วค่ะ เห็นประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติของมันเนี่ยสามารถที่จะถ่ายไลฟ์หรือออกเป็นทำเป็นกล้องต่อ OBS ได้เช่นกันนะคะ เรามาเช็คจากตัวนี้ค่ะ คือเรื่องมาจากว่าดูใกล้ๆ เขาจะมีพอร์ตตัวนี้นะคะ นี่พอร์ตตัวนี้แหละ เป็น HDMI แล้วเราเพียงแต่ว่าเราหาสายมาเพิ่มนะคะ เพื่อต่อออกกล้องเนาะ พอร์ตตัวนี้ก็คือ Micro HD นั่นเอง นี่ Micro HD ซึ่งเราสามารถใช้ได้กับกล้อง Mirrorless และก็กล้อง GoPro ได้เช่นกันนะคะ แล้วส่วนตัวที่2ไอ้ตัวเนี้ยช่องตัวนี้ก็จะหมายถึงเป็นช่องที่เอาไว้ในการ เสียบสายชาร์จออกข้างนอกก็เป็น Type C นะคะ ตัวนี้ USB Type C ทีนี้เรามาดูว่า นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ย เรายังใช้งานเขาไม่ได้โดยตรงนะคะ เราจะต้องมีตัวช่วยค่ะ คือตัวนี้ นี่ครูทิพย์ก็ซื้อตัวนี้มาเช่นกันค่ะ 100 กว่าบาทค่ะ ตัวเนี้ย100 กว่าบาท เราเอามาใช้อะไร เพราะเนื่องมาจากว่าในกล้อง GoPro เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ รับ คือพูดง่าย อันเนี้ย GoPro ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะต่อไมค์นอกได้ ก็คือช่องพอร์ตเขาอยู่ตัวนี้ ที่ครูทิพย์เนี่ยใช้ในการเสียบ ไมค์ไวเลสก็ได้ แล้วตัวนี้ค่ะ ที่จะไว้ในเรื่องของการเชื่อมต่อ สัญญาณกระแสไฟนะคะ อย่างที่ว่าเวลาครูทิพย์ประกอบเนาะ เขาก็จะมีช่องประมาณนี้ ที่สำคัญเราจะต้องถอดแบตถอดฝาตัวนี้ออกด้วยนะคะ ถอดเสร็จแล้วเราก็ใส่มันไป ปึ๊บ ใส่ตัวนี้ ตอนนี้คุณครูทิพย์ได้ทำการถอดแบตออกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แบตที่เป็นลักษณะนี้ เสียบอันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเสียบกับตัวนี้ ปึ๊บ นี่ แล้วเหลือช่องตรงนี้ใช่ไหมคะ เหลือช่องตรงนี้ เราก็จะเสียบสายเพื่อจะไปเสียบกระแสไฟข้างนอก แล้วส่วนตัวนี้ นี่ เราก็เสียบอันนี้เลยค่ะ อาจจะมองไม่ถนัด พอเราเสียบเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวโทษทีนะคะ ทิปก็มองไม่ค่อยถนัด ตัวนี้สายเสียบเนี่ยมันจะเหมือนกับ นี่ อันนี้ เราก็หาซื้อได้ทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้ ดูพอร์ตมันด้วยนะคะ โอเค พอเราเสียบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็ไปเสียบกับกล่อง แปลงสัญญาณที่เรา เรียกว่าการ์ด capture นั่นเอง ตัวนี้นะคะ นี่แล้วเวลาเปิดปั๊บเนี่ยเราก็ไปตั้งค่า ส่วนตัวนี้เราก็เสียบไมค์ปกติค่ะ แล้วด้านนี้เราก็เสียบสัญญาณปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1 อันเหมือนกัน โอเคค่ะ เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของการตั้งค่านะคะ เพื่อที่เราจะใช้งานกล้อง GoPro Hero 7 เนี่ยค่ะ กับโปรแกรม OBS นะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็เลื่อนลงมานี่ก่อนนะคะ มีตรงคำว่า Preference นะคะ กดตัวนี้นะคะ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นค่ะ ให้หาคำว่า Input นะคะ ตัวนี้ หาคำว่า Input Output ตัวนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กเข้าไป แล้วเราก็มาดูตรงคำว่า HDMI Output นะคะ ตัวนี้ ถ้าจากเดิมเนี่ยค่ะ เขาอาจจะเป็นคำว่า Media ใช่ไหมคะ เราก็แตะ แล้วก็ให้เลือกตรงคำว่า Live ถ้าเลือกตรงคำว่า Live เนี่ย เวลามันแสดงผลเนี่ย มันจะไม่โชว์ในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ขอบจอนะคะ อันนี้ 1 จุดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาแตะตรงนี้ค่ะ ตรงช่องนี้ แตะเข้าไป คราวนี้การตั้งค่านะคะ เราก็ตั้งตัวนี้ค่ะ ให้เป็น Linear เพื่อที่จะหน้าจอได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมปกตินะคะ แล้วถัดมาค่ะ ก็กลับมาแก้ในส่วนของ ตัวนี้ Low Light ก็เป็น Auto นะคะ เราก็มาปิดค่าตรงนี้ค่ะ ให้เป็น Off นะคะ จากนั้นอันอื่นก็เหมือนเดิมค่ะ และส่วนของ ISO นะคะ ต่ำสุดก็คือ 100 แล้วก็สูงสุดก็คือ 3,200 นะคะ Sharpness ก็เป็น High อันนี้ค่ะสำคัญ ตัวนี้จะสวยขึ้นก็คือให้ Color นะคะ เป็นคำว่า Flat นะคะ ส่วนตัวอื่นไม่มีการแก้ไขค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะในการตั้งค่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะว่าถ้าต่อออก OBS แล้วเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันดูนะคะว่าถ้าเรามาต่อกับ OBS แล้วหน้าตาเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีการ์ด Capture ค่ะ จะเป็นของอันไหนก็ได้แต่ของทิพย์เนี่ยใช้ Mocode ตัวนี้นะคะ สายหนึ่งก็คือต่อตัวนี้กับโน้ตบุ๊กของเรานะคะ แล้วส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นเส้นที่เราใช้ต่อในส่วนของกล้อง GoPro 7 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการต่อก่อนนะคะ คราวนี้เราก็ทำการเปิดเครื่องตัวนี้นะคะ เปิดเสร็จแล้วก็เสียบสายเลย เสียบตัวนี้เข้าไป ปึ๊บ พอเสียบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของตัวนี้ นี่เขาจะโชว์แบบนี้นะคะ นี่โชว์แบบนี้เลย มองเห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ค่ะโชว์เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนรูปหน้าจอเนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวครูทิพย์ลบนี้ไปก่อน หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปที่ บวกค่ะ ปึ๊บ ก็เลือกตรงคำว่า Video Capture นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโอเค จากนั้นนี่เป็นภาพของครูทิพย์เองเราก็เปลี่ยน เป็นโมโค้ดนะคะ เลือกเป็นโมโค้ดนี่ เขาก็จะเป็นหน้านี่ค่ะมาแล้ว แต่เผอิญว่าหน้าจอของถ้าเป็นของกล้อง GoPro ก็จะประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ ก็เป็นในส่วนของกล้องเว็บแคมนะคะ ที่เราใช้ ก็สามารถโชว์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอบโอเค ปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะ บันทึกในเรื่องของการ ส่งกลับไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ได้แล้ว โอเคนะคะ